สวัสดี มึงพูดอะไรมึง ไม่ละคือในขณะที่ทุกคนเขามาตรงเวลามากอ่ะถึงเงินเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญกันนะคะวันนี้ แม่บอกแล้วว่าอะไรอ่ะ
ไม่เธออาศัยอะไรกระเป๋าดูสิอันเนี้ย
ถือไปก่อนเดี๋ยวไปใส่กระเป๋า แม่บอกว่า ร่างกายแม่กินได้แต่น้ำมนต์นะคะน้ำมนต์เท่านั้นที่อยู่รอดนะคะ เฮ้ยรุ่งอรุณมาก เสื้อแหวกมากเก่งรัดมากนะพี่ไทยสวัสดีค่ะนี่วันนี้เรามีแบบว่า เรามีของให้น่ารักช่อง3อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ ไม่แล้วคือแบบทุกคนมาตรงเวลามากอีคนนัดอะสายเวอร์งงมากค่ะนี่ค่ะ ผู้ร่วมทีมของเรา
ไม่เป็นไรครับ
ละเมอข้างหลังเหรอพี่ไทย
ได้
อย่าใช้มาเสกค่ะ ฝันว่าอะไรคะเมื่อคืนก่อนฝันว่าอะไรคะเล่า5 6 7 8
ว่ามีพิพิธภัณฑ์
ขอเสียงที่มีแบบว่าตื่นเต้นนิดนึงค่ะเดี๋ยวคนจะปิดตั้งแต่ตอนนี้ นะคะแต่ที่มันตื่นเต้น
โมโนโทนนะ
เสียงโมโนโทนมากไม่ก่อนอื่นนี้ก็ฝากเหมือนกัน2 วันก่อนจะมาทำบุญ
ไม่มึงให้เขาเล่าสิ
อ่ะ
เดี๋ยวเล่าก่อนดี
อ่ะพี่เบิร์ดเล่า
ไม่มีอะไรเลยก็คือฝันธรรมดามากฝันว่าเหมือนแบบว่า คือบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมาทำบุญทริปใหญ่วันนี้ก็คือแบบ 3-4 วัดแล้วคือแต่ละที่คือปังย่ามากก็เลยแบบว่า อ่ะปิดกล้องก่อนยังไง5 6 7 8ก็เลยเหมือนประมาณว่าฝันปู่เขาก็มาว่าแบบมานะที่ทำดีๆนะแบบบุญใหญ่นะอย่างนี้นู่นนี่นี่นั่นประมาณนั้นแหละก็คือฝันว่าท่านมาหา
น่าจะวันเดียวกัน2 คืนที่แล้ว
ใช่
ฝันว่า เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับว่างๆแล้วก็ เป็นพิพิธภัณฑ์พญานาคแต่ว่าพอเราเดินเข้าไปคนเดียวอะเราไม่เจอพญานาคเลย แล้วสักพักหนึ่งก็เดินออกมา
ไม่ใช่ตลกใช่ไหมอันนี้ไม่ฮาใช่ไหม
ไม่ฮา
โอเคเป็นเรื่องจริง
สักพักหนึ่งก็มีพระองค์หนึ่งคือใน รู้เลยว่านั่นคือหลวงปู่มั่นนะเพราะว่าจำหน้าได้
เฮ้ย
จำหน้าได้แต่ว่าไม่เคยศึกษาคำสอนของท่านนะครับแล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
เฮ้ยอ่ะนี่
เดินเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวมาไว้ก่อนนะอันนั้นหลวงปู่มั่นใช่ปะอ๋อสายหลวงปู่มั่นโอเคคล้ายๆกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาไว้ก่อนอุ้ยแต่ละหน้าใหญ่มากนะกล้อง
แล้วพอหลวงปู่มั่นพาเดินเข้าไปอีกรอบหนึ่งในพิพิธภัณฑ์เดิมอะครับพญานาคที่เราแบบตอนแรกมองไม่เห็นอะก็ค่อยๆปรากฏกายขึ้นมา แบบเยอะมากแล้วก็มีบางตนเนี่ยพ่นน้ำ
monotone ปะ monotone
ไม่แต่ดูเป็นเรื่องเล่า
คือเป็นเรื่องเล่าแต่ละเสียงทุกคนฟังนิดนึงเพราะเสียง monotone
ไอ้ตาพี่เหรอ
จบแล้ว
จบแล้วอ๋อพี่ก็ฝันเหรอ
ไม่พี่2 วันที่แล้วฝันเหมือนกันฝันว่าวิ่งหนีกระสุนแต่มันไม่ได้เหมือนวิ่งหนีกระสุนในห้างหรือที่เกิดข่าวแต่ด้วยความที่ว่าเราไหว้พระเยอะอะเหมือนเราอยู่ในวัดแล้วเราหลบกระสุนในวัดอะนึกออกว่าแล้วเราก็วิ่งจำได้น่าจะเป็นวัดเทียนฟ้า
เฮ้ย
ใช่
แหมแล้วโบราณเนี้ยเคยฝันถึงผีและส่วนบนนางบอกนี่ว่าเธอต้อง balance ชีวิตนะเพราะว่าเธออาจจะเป็นคนโกงตัวเองฝันโง่
และในฝันจำไม่ได้ว่าเจอใครบ้างแต่ว่าจำได้ว่าอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็เป็นห่วงมากว่าเพื่อนจะเป็นอะไรแต่ไม่มีใครตายนะแต่ก็คือวิ่งหนีน่าจะเสพข่าวเยอะเอาจริงๆแล้วก็ปลูกเรื่องกันเพราะสถานที่คือทำบุญเยอะอยู่ในวัด
โอเคไม่เรื่องเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าก็ฝันถึงพญานาคใช่ป่ะแต่ว่ายังไม่เก๋พอเท่ากับ
นั่นแหละ
ตอน อันนี้ก็ย้อนไปประมาณ3-4 วันคือนั่งสมาธิอยู่ปกตินั่งสมาธิทุกวันเช้า5 ถึงไปถึงแล้วแต่วันนั้นก็นั่งสมาธินานมาก เรามั่นใจว่าเราไม่ได้หลับ
กินแล้วมันจะกัด
แน่นอนเฮ้ยทำไมขวางเราอยู่อะงงไม่ฟังอะงงมาก
ไม่กัด เอาพี่เลย
และทีนี้นั่งสมาธิแบบเหมือนประมาณว่าเขาน่าจะดิ่งและดำดิ่งปุ๊บนั่งสมาธิได้ยินคำว่าหลวงพ่อดำ
เอาไก่ไปไหนอ่ะ
คือได้เห็นกันอยู่ด้านหลังนี่ไงเชื่อไปแล้วเวอร์เรื่องตัวในคอนเซ็ปต์อะไรคะ เป็นทะเลทะเลนะเป็นทะเลทะเล
จำมาแล้วแน่นอน
หลวงพ่อดำอ่านต่อนะ ทีนี้เรานั่งสมาธิรู้เลยว่าไม่ได้หลับแน่นอน 100% คือแบบเหมือนเข้าภวังค์ไปนิดนึงเข้าใจไหมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ระหว่างไลฟ์ว่าการเข้าภวังค์คืออะไรก็เหมือนแบบเข้าแบบว่าปุ๊บเหมือนจะหลับแต่จริงๆไม่หลับรู้สึกตัวตลอดเวลาแล้วก็เหมือนแบบเจอพระรูปหนึ่งแต่ว่าผิวดำมากแต่คือดำจนเหมือนไม่ใช่ผิวมนุษย์คือดำจนเหมือนคล้ายๆกับรูปปั้น แล้วก็สวมจีวรสีทองแล้วเหมือนเขาก็นั่งอยู่อะ เรารู้สึกได้ว่านั้นคือในป่าคือเป็นเหมือนมันขั้นบันไดและบริเวณอยู่ในป่าแล้วเราก็ประมาณถามในใจแล้วว่าแบบอุ้ยแบบใครทำไมอะไรหน้าผากโหงวเฮ้งดีมากนี่คือเรื่องคนโหงวเฮ้งดีนะคะหน้าผากโอเคต่อ แล้วทีนี้เหมือนในจิตและในฝันเราก็ถามประมาณว่าเนี่ยคือใครใดๆ something ท่านก็บอกว่าเรียกเราว่าหลวงพ่อดำเราก็ไม่เคยรู้จักชื่อนี้มาก่อนใดๆแต่อย่างใดคำว่าหลวงพ่อดำนะอ่ะแล้วก็เรานั่งสมาธิไปต่ออาจจะเป็นมโนจิตใดๆ something เนาะทีนี้ ก็ผ่านไปอีกประมาณสักก็นั่งไปเรื่อยๆแล้วก็เจอ เมื่อกี้ของพี่ไทยของหลวงปู่มั่นใช่ปะแต่นี่คือเจอ หลวงปู่โตพรหมรังสี นี่คือถือรูปประคำแบบนี้เลยคือมาในรูปนั้นเลยแบบนั้นเลยนี่คือแบบเอ๊ะหรือมโนคือปกติก็ไหว้ท่านแต่ไม่ได้แบบหนักไปทางเกจิอาจารย์เท่าไหร่ถึงพระองค์เราก็แบบว่าโอเคถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะก็คือก่อนช่วงที่จะมาทำบุญนี่แหละก่อนที่มาทำบุญก่อนช่วงภายในอาทิตย์หนึ่งก็คือฝันถึงพระถึงเจ้าทุกวันน้องฝันถึงพระเจ้าทุกวันนะคะเป็นมนต์สุอ๋อแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยออกพอออกจากสมาธิสักชั่วโมงใช่ไหมเราก็มานั่งเปิดแบบดูว่า แบบนั่ง search ดูใครคือหลวงพ่อดำหรืออะไรมีหลวงพ่อดำจริงๆแต่เป็นพระพุทธรูปสีดำ ก็
นี้
มีความคล้ายเหมือนในฝันแต่รูปนั้นน่ะจะมีความหน้าเหมือนคนนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างแบบแก่มีอายุอยู่ที่นครสวรรค์ เป็นพระพุทธรูปเก่า700 ปีนะคะก็คือมีอยู่จริงที่ชื่อว่าหลวงพ่อดำ นะคะไปใส่ๆนะวันนี้ช่วงนี้ทำบุญหนักมากนะคะเนี่ยคนใส่หมวกคนนี้ เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยช่วงนี้จะเป็นแบบทะเลทะเลแต่งตัวเป็นทะเลทะเล นะคะทะเลทะเล เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะคะว่าวันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ไหนกันบ้าง ปิดก่อน5 6 7 8ไม่นะคะก่อนถึงกาญจนบุรีอยู่ๆก็มีเซนส์ว่าต้องเร็วเข้ามาในพระกสิคันซึ่งที่มาทำบ่อยมากและด้านหลังคือพระกสิคันองค์ใหญ่มาก ซึ่งจะบอกว่าเคยมาไหว้บ่อยมากแล้วแบบแล้วมากๆซึ่งชอบที่นี่มากก็เลยพาแม่แวะทำที่นี่ก่อนเป็นพระกสิคันที่ช่วยดับบาปนะคะก็จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้ก่อน ของนะ กล้องสั่นไหนเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ถึงแล้วกับวัดแรกก็คือวัดหนองบัว จริงๆเขาไม่ใช่ว่าเราหนองบัวนะเขาเรียกว่าวัดอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างแล้วกันหลวงพ่อยิ้มเป็นเกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก1 ใน 10เกจิอาจารย์ที่
ศรีอุปาราม
ศรีอุปารามนะเดี๋ยวขึ้นให้ข้างหน้านะก็คือหรือวัดหนองบัวนั่นเองหรือเป็นวัดศรีอุปารามนะคะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันข้างในสุดฤทธิ์มาก เพื่อนๆค่ะอันนี้คือดอกไม้ธูปเทียนค่ะนะคะ ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ข้างในเดี๋ยวจะค่อยถ่ายให้ดูทีเดียวนะ ศักดิ์สิทธิ์มากมาขอวิชากันเล็กน้อยนี่นะคะนี่ก็คือ ในตัววิหารของหลวงปู่ยิ้มนะคะ เลิศมากศักดิ์สิทธิ์คนก็มาสักการะกันถวายแผ่นทอง บูชาศึกษากัน บอกว่าในวันนี้ก็ค่อนข้างสงบมาก นะเพราะว่าคนก็จะไม่ได้เยอะมาก ใครว่างๆและอยากมาทำบุญที่นี่ก็เรียนเชิญได้เลย นะจ๊ะ อันนี้เมื่อกี้กราบในวิหารเสร็จแล้วนะนี่อ่ะพี่ซี่กำลังจะมากราบที่เป็นด้านหลังที่เป็นพระองค์ใหญ่จะบอกว่าสวยมาก ใครถ้าเกิดใครที่มาใครที่มีโอกาสมาที่กาญจนบุรี หนึ่งวัดนี้ของหลวงพ่อเฒ่ายิ้มก็แนะนำมาก นะแนะนำมากที่นี่ด้านหลังสวยมาก
ตรงไหนอะที่จะให้ไหว้
จริงๆเนี่ยจริงๆเราควรจะแปะทองทุกองค์ที่อยู่ตรงนี้นะ จริง ไม่งั้นก็แปะองค์พระเกศกับพระเสา นี่ข้างหลังสวยมากเห็นไหมนี่อนุโมทนาธุกับพระด้านหลังมากเลย นะ
เพราะว่าร้อนเราจะต้องทำเวลา
ใครมีโอกาสอยากให้มาไหว้ที่นี่สวยงามมากจริงสวยงามมากจริง ไปลาต้องขอไปลาคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วค่ะกับที่สองกับวัด
นี่ค่ะนี่คือด้านในของวัดเมตตาธรรมโพธิญาณเห็นไหม เมื่อกี้คือไหว้ไปแล้วอะไรนะคะ
เดี๋ยวปิดตรงข้างหน้าไงมีองค์หน้าไปทอง นะคะเดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์กันนะคะ สวัสดีเพื่อนลูกเพจทุกคนนะคะวันนี้นะคะพี่ซี่มาทำบุญหลายวัดมากแต่ว่าเมื่อกี้ตั้งแต่วันแต่เช้าไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเราจะมาถ่ายให้ที่นี่เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพี่ซี่นะคะแล้วก็ทุกคนที่เป็นลูกค้าหินลูกค้าที่เคยดูดวงกับพี่ซี่นะคะสามารถอนุโมทนาสาธุได้เลยกับบุญนี้นะคะวันนี้พี่ซี่มาทำบุญเผื่อ ขอให้ทุกคนที่ดูมีความสุขความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกคนนะจ๊ะสาธุสาธุนะ โอเคเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้นะคะพี่ซี่ทำบุญเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆอีกหนึ่งเคล็ดลับที่พี่ซี่กำลังจะบอกต่อไปนี้บอกเลยว่าสุดฤทธิ์มากสุดฤทธิ์มากๆปกติถ้าเกิดใครมาวัดเมตตาธรรมโพธิญาณเนี่ยจะมีที่นี่เขาจะมีทั้งหมด84ปางใช่ของบริษัทกวนอิมเขาจะมีปางนั้นปางนี้อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายจริงๆขอได้ทุกปางนะแต่เขาก็จะมีตามตำนานแล้วเขาก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันเพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าอยากได้อะไรที่รวดเร็วสมปรารถนาอย่างรวดเร็วหาปางที่
72 72นะถ้าจำไม่ผิด72ถูกต้องในปางนี้ท่านจะถือ UE เห็นไหมท่านถือ UE ในมือปกติแล้วความเชื่อของคนจีนจะเชื่อว่า UE เนี่ยแปลว่าสมปรารถนานั่นหมายความว่าใครที่มาที่นี่แล้วมีโอกาส มาอธิษฐานพรมาอธิษฐานจิตต่อองค์นี้ที่ถือ UE อยู่ในมือจะทำให้สิ่งที่ปรารถนาประสบผลสำเร็จจ้ะ นี่นะคะก็คือแบบสร้างพระแทนตัว เอาไว้สำหรับ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ยังไงครับพี่ยุสัมภาษณ์หน่อยปลื้มปิติแค่ไหนคะ
ก็นึกอะไรไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเป็นคนที่เวลาพอกล้องมาปุ๊บคือเหมือนกับเป็นใบ้อ่ะ
เป่า
พูดไม่ถูกเลย
ถือว่าปลื้มปิติถือว่าทุกคน
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องมานะครับเพราะว่าบอกเลยว่า ด้วยสถานที่ด้วยสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างและฮวงจุ้ยท่านผู้ชมดูบริเวณโดยรอบนะครับถูกอ้อมด้วยภูเขาไม่ใช่จะให้เขาดูบริเวณเนี่ยข้างหลังเป็นภูเขา
อะไรล่ะ ใช่ถือว่าเกิดใครมีโอกาสอยากให้มามากที่นี่คือแบบก็สุดอะนี่ก็ทำพระแต่ทุกที่คือต้องทำพระสร้างพระทำพระสร้างพระทุกที่ยังไงก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะจ๊ะแต่ตอนที่เอาพระยกขึ้นไปบนวิหารเดี๋ยวถ่ายดูอีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดใครสนใจจะฉีดหน้าคุณหมอคนนี้คือโด่งดังและเก่งมากเพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถติดต่อได้ใน inbox page ที่ได้หมดเลยนะคะไม่บอกต่อไม่บอกผ่านนะคะ ใครอยากสวยอยากหล่อฉีดหน้าเก่งมากนะคะแต่นะพี่ซิไม่ทำอะไรเพราะว่าสวยอยู่แล้ว
สวดมนต์นะครับที่
พวกเธอเห็นไหมคะว่าด้านหลังคืออะไรของดิฉัน นี่คือทำพระถวายแทนตัวไปแล้วนะคะพระพุทธศกวนอิม พี่คือนั่งลานขึ้นไปเลยหนึ่งชุดนะคะนี่คือไปเร็วมากมาเร็วเวอร์ก็คือเอาพระขึ้นไปตั้งด้านบนนะคะมาเร็วนะคะมาเร็วนะคะขึ้นไปตั้งด้านบนวับ นะเท่ากับว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราสวดมนต์เลยบารมีเราก็จะอยู่ที่นี่ด้วยนะคะนี่ พระแม่ใส่ไปแล้วนะคะสาธุสาธุสาธุนะคะ มีอะไรจะมอบมากกว่านี้แต่จะบอกว่ากลัวอีก2วันจะไม่ทันเอาค่ะรีบเพื่อนค่ะและนี่คือวันที่3ค่ะที่พามาก็คือมาไหว้ปู่พญาองค์ดำแสนสุริจันทนาคราชหรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นปู่นิลกาฬนาคราชก็คือปู่องค์ดำนั่นเองเขาวันนี้เขามีพิธีการ ยกพระพอดีพี่ซีก็เลยมาในแบบที่เขายกพระเสร็จไปแล้วเพราะว่าด้วยความที่กลัวว่าคนจะเยอะเดี๋ยววันนี้ก็พาเพื่อนมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนากันเนาะถ้าเกิดใครที่ดูอยู่นะอธิษฐานจิตไปด้วยพร้อมๆกันได้เลยนะจ๊ะ ปู่หนูขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
ขออนุญาตครับปู่
ปู่หนูขออนุญาตนะคะมาเยี่ยมเยียนนะคะปู่ เย็นมาก อุ้ย ปู่ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ
ก็พี่ให้เนไป
อันนี้คือในถ้ำนะคะ บอกเลยว่าสุดฤทธิ์มาก สุดฤทธิ์แบบเวอร์ ขออนุญาตแล้วนะคะ เอาทุกคนเอาแผ่นทองถวายเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จละ
ใจเลยเข้าไปแล้ว มึงโง่ไง เข้าตัวพ่อมันไม่เคย
แล้วในนี้จะมีพระมาทำพิธีอะไรอย่างงี้ป่ะครับเนน
ก็
มีไหม
ไม่น่าจะมี เห็น
ใช่
แล้ว
เคยมีคนมาหาสมบัติแล้วเขาก็เคยแบบเอาออกไปอ่ะแล้วเขาก็แบบมีคนมาบนอ่ะแล้วพอเขาได้อ่ะเขาก็เลยโดนไปเอาคืนเพราะว่าเขาไม่ทำตามสัญญาที่ทำที่ให้ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยปิดปากถ้ำว่าไม่ให้ใครลงมาแล้วอะไรเงี้ย
มันมีถ้ำนึง
ที่เน้นเห็น
ปู่นาคที่หางปู่เข้าไป
ตรงหางปู่พญานาค
ครับ
เนนเคยไปเคาะดูข้างบน แบบ ข้างล่างมันกวง แบบเคาะรู้เลยว่าข้างล่างมันกวง
ทั้งตรงห้างปู่อะตอนนั้นเนฟุกอะลงไปเก็บใบไม้ออกมาแล้วก็ มีพลอยอะสีฟ้าแล้วก็มีพญานาคเกาะอยู่
คือปู่อยู่ในนี้เลย
ครับเนี่ย
ใช่
ตรงเนี้ยเนี่ยวันก่อนเนี้ยมากับเนนพาหนูอะเนนส่องไฟไป ผมเป็นเนนผมเห็นเลยเห็นแบบเป็นเสียนเงาเสียนพญานาคอะ ดำเลยแบบ เหมือนของปู่ที่อยู่นั่นเลยครับ แบบเหมือนเลยอะใช่เลยล่ะ
ไม่ตอนนี้เขาก็อยู่
ไอ้ปิดทอง
ตอนนี้เขาก็อยู่
พี่เอาคืนให้ในรถ
ได้แล้วนะ
แล้วโยมที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นปู่พญานาครูปปู่พญานาคยิ้มตรงเนี้ย
แล้วก็มีเสียงน้ำ
แล้ว
ก็มีรูปมันรูปคนแล้วตรงนี้ก็เป็น
รูปปู่
เขาเห็นว่าเป็นปู่ฤาษีปู่โดดๆเลย
รู้ได้ไงวะ
รู้ก่อนนี้
ในนี้มีไฟด้วยเหรอ
ครับเดี๋ยว
ในนี้มีไฟด้วยเหรอเนน
ส่องอยู่นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปแปะเรื่อง
อ๋อ ไม่เพราะว่าเหมือนเห็นแบบเป็น
อ๋อ
ปู่ โยมมาไหมครับ มาครับมาครับเดี๋ยวเรา ให้เดิน ไป พี่หมอก็เดินนะ
ตกไม่ได้นะตกที่ลูกนะ
เดินจับไหล่ก็ได้
ได้ได้อุ่นได้เลย เดี๋ยวรอเดิน
ก็ศิลาแรงเนี่ยทุกวันเป็นพญานาคใช่ไหม ก็ศิลาแรงเนี่ยทุกวันเป็นพญานาคใช่ไหม
เขาบอกว่า
ก้อนเนี่ย
มันคืออะไรนะ
คือก้อนศิลาแรงที่เป็นพวกเป็นพญานาค
คือว่าพอ ครับ
พญานาค
ที่เขาบอกว่าก้อนเสียแรงนะ ทุบเข้าทุบไม้มันจะเป็นแบบ เหมือนแก้วพญานาค
ใช่ครับ
เข้าใจปะมันจะเป็นแก้วสีอะ
แต่มันก็มีนั่นไงในทางนี้แต่ต้องหา
เหมือน
ต้องอธิษฐานจิตอะต้องอธิษฐานจิตให้ท่านให้ปู่เปิด จุดเทียน
มันจะเป็นเหมือนลูกเหมือนลูกแก้วอะ
พลอย
ลูกเหมือนลูกแก้วแต่เป็นสี
ไม่ทำอะไรไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายดิ
ก็นี่เนี่ยเจอมาแล้ว
เนี่ย มันแตก
จุดกี่ดอกครับ
ก็3 ดอกครับ
อ๋อ
พี่หมอพี่ไผ่
ยังระวังนะครับ
ระวังนะครับ
มีวิ่งพูดเลย
ถอย
ไม่แตก
ถอยถอยถอย โยมเข้าไปข้างใน โยมไปข้างใน
ขอบคุณครับ
พี่
ขอพรได้นะครับ
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าไม่แก้ก็แล้วแต่
โอ้โห
ถ้าได้ขึ้นมาถ้าไม่แก้ก็
เนมพูดสักขนาดว่าทำไมเราแต่โอ้เนม
ก็เคยนี่ เคยมีคนทำไม่แก้อะตรงเนี้ยเริ่มแย่
ก็คือไปแก้ที่คอนโดเหมือนเดิมแก้ที่คลินิกนะอารามเหมือนเดิม
บนอะไรก็แล้วแต่
ข้างบน
มึงอยู่มึงควร
ไม่ ไปดีกว่า
มึงไป
เอออยู่กับเนเนี่ยนะ
เป็นไงบ้างครับพี่อู๋ความรู้สึก
ชอบมากเลยครับที่อะไรแบบนี้ครับ
ปลอมแล้ว
ดูมืดและลึกลับดี
พี่เบิร์ดเป็นไงบ้างครับ
อุ๊ย จะบอกว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสอยากให้มามากที่ถ้ำนี้เพราะว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็มีอยู่จริงบอกเลยว่า ไม่ได้พูดให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้เชื่อให้รู้สึกไม่ดีแต่หมายถึงว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถามว่าเราเป็นสายพญานาคเรารักมากเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกรูป
ความรู้สึกเป็นยังไง ตอนนี้ เข้าไปข้างในพี่เบิร์ดรู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
รู้สึกว่าแบบว่า คือปกติเนี่ยถ้าเรามโนไปเองคือถ้ำอะเขาจะเย็นมากอยู่แล้วใช่ปะแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเย็นผิดปกติเรารู้สึกว่าเหมือนมีดวงตาจับต้องตลอดเวลาแล้ว
ครับ
เมื่อกี้เราก็รู้สึกว่า แบบมีอะไรแบบอยู่ตลอดโอเค อาจจะเป็นความมโนของเราไปเองแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ลบหลู่เราก็ถือว่าเรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้ทุกคนที่ดูคลิปขอให้สุขสมหวังเหมือนที่ตั้งใจนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันว่าอีกวันสุดท้ายของเราวันนี้จะได้ที่ไหนจ้ะ